28 เมษายนค่ะ Management Trainee ของ UMC มีการคัด HR Interview ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มประกาศผลคนผ่าน เพื่อไปรอบ Onsite แล้ววันนี้วันที่ 28 เมษายนนะ เช้านี้ตั้งแต่ 9 โมงเช้า เขาเริ่มทยอยโทรไปหาน้องๆ เพิ่งแจ้งผลกันแล้ว ซึ่งพี่ลักษณ์คิดว่าภายในวันที่ 30 เมษายนนี้เขาน่าจะแจ้งทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อไปรอบ Onsite ซึ่งถ้าหากมีdelay อย่างไรก็น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้ารอบวันพุธแต่ใดๆนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องๆ เริ่มได้รับข่าวกันแล้วว่าผ่านในรอบของตัว HR interview และจะไป Onsite ซึ่ง Onsite คืออะไรพี่ลักษณ์ฟังให้ดีถ้าใครกำลังจะไปโครงการ Management Trainee รอบ Onsite มันเหลืออีกแค่ 2 รอบเท่านั้น ปกติอัตราแข่งขันค่ะ รอบ Onsite จะมีคนผ่านทั้งหมดประมาณ 150 คน ซึ่งคัดจากรอบที่เป็น HR interview อยู่ที่ประมาณ 400 จนถึง 600 คน เมื่อเหลือในรอบนี้ทุกคนอยู่ที่ประมาณ 150 คน ซึ่งปีนี้ UMC เปิดรับแค่ปีเดียวรุ่นเดียวเท่านั้นนะ แปลว่าอะไรเขาบอกว่าอาจจะมีการรับคนมากขึ้น พี่ลักษณ์ไม่แน่ใจว่าการที่เขารับคนมากขึ้นเนี่ยไอ้รอบนี้ปกติเดิมที่มี 150 คนจะเพิ่มเป็น 200 คนหรือเปล่า อันนี้พี่ลักษณ์ไม่แน่ใจนะ แต่จะบอกว่าพวกเราจะถูกส่งไป onsite ที่ store เพื่อมันคือการที่เราเลือกเขาและเขาเลือกเรานะ การคัด Management Trainee ของที่นี่ ที่นี่เป็นที่ที่มีธรรมาภิบาลสูงค่ะ เป็น Management Trainee ที่มีการวางการจ่ายฐานที่สูงคือ 50K บวกๆ และ Career Path เติบโตขึ้นไปเป็น Area Manager ได้ที่สำคัญ CEO ของ Uniqlo เองก็เติบโตจากการเป็น Management Trainee มาก่อน ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าที่นี่เขาค่อนข้าง value กับพนักงาน เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องการให้เราไปและเป็นการที่เขาเลือกเราอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการไป onsite คือคุณไปอยู่หน้างาน one day ดูซิว่าคุณอยากจะทำงานกับเราไหม มันมีเหมือนกันนะคนที่ไป onsite แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกเราอย่างเดียว แต่เราก็ไม่เลือกเขาด้วย เพราะฉะนั้นเขาเปิดโอกาสให้พวกเราไปดูไปรู้ไปเห็นว่าการทำงาน store มันจะเป็นแบบนี้คุณยังอยากจะทำไหมพี่รักจะพูดถึงงาน store ให้ฟังค่ะ ในฐานะพี่รักก็เป็นรุ่นพี่เนาะของ Management Trainee สาย store สมัยก่อนก็ได้ฐาน 50K อยู่เป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งก็จะบอกว่าของที่นี่ก็มีการจ่ายวางการจ่ายนะฐาน 50K ซึ่งก็เมื่อไม่นานนี้เองนะ สมัยก่อนของ Uniqlo ก็ไม่ได้จ่ายฐานเงินเดือนที่เยอะขนาดนี้ แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างอัปเกรดที่มีการวางการจ่ายที่สูงมากที่นี่กลับมาว่าพี่รักที่นี่เวลาไป onsite เนี่ยงานของ store สิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรบ้างจริตของงาน store งาน store เป็นงาน operation จะต้องทำงานอยู่ 7 วันต่อสัปดาห์ทุกคน งาน operation ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ ถ้าเป็น store ของที่อื่น เขาถ้าเป็น Management Trainee คุณจะต้องทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเป็นที่ UMC เขาให้คุณทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งจริงๆอ่ะคนที่สามารถทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์นะ อันนี้เขากำลังให้คุณค่าเราเหมือนประหนึ่ง Area Manager นะ ปกติ Store Manager ต้องทำงานค่ะ ก็คือประมาณนี้แหละ Store Manager ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ตอนที่เราฝึกเป็นพนักงาน พนักงานต้องทำ6วันต่อสัปดาห์นะ ถ้าเป็นสายของ store แต่ที่นี่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ คือเขาให้เราทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์เลยตั้งแต่ที่เราฝึก เรายังไม่ได้ขึ้น manager นะ แต่เขาให้เราทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์เปรียบเสมือนประหนึ่ง store หรือ area นี่คือสิทธิ์ของเขา ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่า 5 วันนี้ต้องยอมรับว่าคุณอาจจะไม่สามารถมีวันหยุดที่เหมือนเพื่อนได้ เช่น อาจจะหยุดทุกเสาร์อาทิตย์ไม่ได้นะ ขึ้นอยู่กับกฎนั้น ขึ้นอยู่กับกฎของ store นั้นว่า store นั้น area นั้นเขาให้หยุดเท่าไหร่บ้าง ซึ่งปกติแล้ว งาน store วันหยุดนักขัตฤกษ์อย่าคิดว่าคุณจะได้หยุดเพราะว่างานที่เป็นวันหยุดอ่ะมันคือวันที่เราต้องทำงานเพราะอะไรลูกค้าและ traffic จะหลั่งไหลมาที่ store แปลว่าคุณต้อง standby นะวันที่มันมีเรื่องของการที่เขากำลังหยุดกันอ่ะคุณต้องอยู่เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ต่างกันนะเวลาที่เป็นวันหยุดของคนอื่นมันคือวันทำงานของเราและคุณจะไม่สามารถหยุดเสาร์อาทิตย์ต่อกันได้ตลอดมันจะมีแค่บางอาทิตย์ที่คุณสามารถเช่นยกตัวอย่างนะเช่นหยุดเสาร์อาทิตย์ต่อกันได้นี่คือกฎเหล็กของ store นะซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าเอาไปใช้กับทุกที่ได้เลย store จะเป็นแบบนี้คือจะให้หยุดเสาร์อาทิตย์ต่อกันปกติจะหยุดได้แค่1สัปดาห์เท่านั้นที่เหลือต้องหยุดวันธรรมดา1วันและวันเสาร์อาทิตย์1วันหรือบางทีบางสัปดาห์เขาจะให้เราหยุดแค่วันธรรมดาแล้วเสาร์อาทิตย์หยุดไม่ได้ มันแล้วแต่กฎเกณฑ์ของที่นั่นว่าเขาให้วางการหยุดยังไงได้บ้างเนี่ยแต่ปกติแล้วเนี่ยทำงานคือ5วันต่อสัปดาห์นี่คือ nature ของงาน store นั่นคือข้อที่1ที่คุณต้องรู้ข้อที่2งาน store ค่ะต้องยอมรับว่ามันคืองานยืนนะมันไม่ใช่งานนั่งนะงาน store เนี่ยเป็นงานยืนอ่ะพี่ลักก็พูดก่อนว่าสมัยก่อนพี่ลักเข้าที่เป็นสาย store ได้นะปั้นเพื่อเป็น store manager ก็จริงแต่คำถามแรกที่พี่ลักถามตัวเองเข้าไปได้แล้วเนี่ยคิดว่าจะยืนอยู่ยังไงได้เนี่ยทั้งวันเนี่ยจะยืนอยู่ยังไงได้เพราะไม่คิดว่าจะยืนได้เพราะเมื่อก่อนทำงานก็คือนั่งโต๊ะเมื่อก่อนพี่ลักทำงานรัฐวิสาหกิจทุกคนซึ่งรัฐวิสาหกิจสมัยก่อนก็คือเข้ายากแข่งขันเข้าได้แล้วก็คิดว่ามันไม่ช้าไม่ท้าทายไม่ challenge แล้วก็ออกมาอยู่ management trainee แล้วก็เข้า management trainee ขึ้น manager ได้แล้วก็มาทำสาย store ด้วยซึ่งพี่ลักจะบอกว่าพอเป็นสาย store ไอความคิดเราคือโอ้โหอันนู้นนะก็เคยเป็น manager มาอันเนี้ยก็กำลังจะเป็น manager แต่เป็น store type ใหญ่แต่ประเด็นก็คือว่าการที่จะต้องออกจากงานที่เป็นออฟฟิศแล้วมาเป็นงานยืน operation ขนาดนี้ซึ่งพี่ลักจะบอกจะทำได้ยังไงเดี๋ยวตอนนั้นยังคิดอยู่เลยนะแต่ปรากฏว่าพอไปอยู่จริงๆทุกคนร่างกายของเรามันปรับตัวได้เองนะคุณจะยืนนะยืนทำงาน8ชั่วโมงอ่ะได้โดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยซึ่งคิดว่า store เล็กๆจะไม่มีอะไรให้ทำซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะมีอะไรให้ทำอยู่ดีซึ่งมันมีบ้างที่ได้นั่งแต่ไม่ค่อยนั่งอ่ะปกติพี่ลักเองก็ไม่ใช่คนนั่งอยู่แล้วพี่ลักจะบอกว่างาน store มันคืองานยืนซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราคิดว่าถอดใจจะทำได้ไงเนี่ยวันแรกที่ไปฝึก1วันนั้นอ่ะตอนกลับมามันจะเหนื่อยมากแต่พี่ลักจะบอกว่ามันเหนื่อยแค่ช่วงเดือนแรกๆหลังจากนั้นร่างกายเรามันจะเคยชินและพี่ลักจะบอกว่าเวลาเราจะขึ้นที่นี่ให้คุณดูปลายทางปลายทางคือการโตเพื่อเป็นผู้บริหารเมื่อคุณโตเป็น Store Manager และโตไปเป็น Area Manager ได้แล้วนี่มันคืองาน Management น่ะมันก็จะบอกว่าอดทนสิ่งที่ยากลำบากที่อยู่ข้างหน้าเสร็จปุ๊บชีวิตคุณจะเบาสบายในวันหลังถ้าคุณเลือกว่าใช่จริงๆนะแต่ถ้าเราบอกว่าโอเคพี่ลักไม่เอาเปลี่ยนเส้นทางดีกว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่พวกเราซึ่งเราทุกคนสามารถเปลี่ยนสายเส้นทางได้เหมือนพี่ลักก็กลับมาทำบริหารสายงานขายของ banking ถูกไหมเพราะฉะนั้นจะบอกว่าทุกๆอย่างในชีวิตเราเป็นคนที่สามารถเลือกได้หมดนะเพราะฉะนั้นกลับมาว่างานของ store คุณต้องรู้เรื่องนี้ว่าข้อที่1เสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดเหมือนเพื่อนนะคุณต้องทำงานในวันที่หยุดข้อที่2มันเป็นงานยืน ข้อที่ 3 สิ่งที่คุณจะได้หลังจากนั้นคือลำบากแค่ช่วงแรกหลังจากนั้นชีวิตคุณก็จะเบาสบายเพราะคุณกำลังเป็นนายเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าคือพี่รักไม่ค่อยอยากให้เราเสพติดเรื่องนี้นะการที่มีคนมาทำความเคารพเราการที่มีคนคิดว่าเราเป็น store manager หรือเป็น area ไม่อยากให้ยึดติดตำแหน่งแต่พี่รักจะบอกให้คุณยึดติด value หรือคุณค่าที่คุณได้สร้างส่งมอบไปสู่ลูกค้าหรือไปสู่ผู้อื่นเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่านี่คือ3สิ่งที่เป็นลักษณะของ store ที่เราต้องรู้ถ้าเราชอบไปอยู่งาน1วันนั้นก็ให้เราตัดสินใจว่าโอเคฉันจะไปต่อถูกปะซึ่งจะเจออะไรบ้างพี่รักสิ่งที่จะเจอในวันที่ onsite คือเราต้องไปลองฝึกทำงานจริงวิธีการนะพี่รักจะให้เทคนิคพวกเราว่าใครจะไปคุณต้องอยู่เป็นน่ะไม่ใช่ไปยืนอยู่นิ่งๆนะคุณต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีคุยกับลูกค้าได้คุยกับพนักงานได้คุยกับ Store Manager อย่างให้เกียรติใจความสำคัญคือให้เกียรตินะถ้าคุณแข็งจนเกินไปทื่อจนเกินไปคุณจะไม่เหมาะกับงาน store เลยนี่คืองานบริการพ่วงการขายมันก็จะบอกว่าไปปรับตัวเองให้มันเหมาะกับรูปแบบนั้นนะแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือท้ายวันจะมีการเรียกสัมภาษณ์ซึ่งถ้าคุณผ่านรอบ HR interview มาได้แล้วท้ายวันจะมีการเรียกสัมภาษณ์อีกรอบนึงจาก Store Manager แล้วก็ HR นี่คือสิ่งที่ต่างแต่พี่ลักไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมี challenge ให้พวกเราทำงานกลุ่มในนั้นด้วยไหมนะเพราะว่าปกติก็แล้วแต่ที่บางที่มี challenge ให้ทำงานกลุ่มไออะไรบางอย่างอ่ะไม่พูดโอเคไหมก็จะบอกว่าก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มีนะคือไปลองฝึกงานนั่นแหละเลยไปลองทำงาน1วันแล้วก็ให้เราสัมภาษณ์ตอนเย็นซึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะประกาศผลพูดถึงอัตราการผ่านกันบ้างที่รักรอบนี้นะปกติ1 store จะไปประมาณ 5-6 คนจะมีคนผ่านประมาณ 2-3 คนแปลว่าอะไรก็คุณก็คิดเอาเนาะเอา3ตั้งหารด้วย5เอา3ตั้งหารด้วย6นั่นคือโอกาสของคนที่จะไปต่อในรอบต่อไปเพราะฉะนั้นใดๆอย่าโฟกัสเป็นคนตกเด็ดขาดจงโฟกัสเป็นคนที่ผ่านน้องที่อยู่ใน private class พี่รักน้องที่อยู่ใน group class เพราะเขาโฟกัสเป็นคนผ่านเขาไม่ได้คิดถึงอัตราการแข่งขันที่มันได้หรือตกกันนะแต่แค่ต้องไปเอาชนะในแต่ละรอบในที่นี้พี่รักให้พูดให้ฟังเฉยว่ามันเป็นแบบนี้ในขณะที่ใครที่จะฝึกพี่รักอยากจะฝึกพี่รักจะบอกว่าไหนๆเราก็ผ่านรอบ HR มาได้แล้วใครอยากจะฝึกมันเหลืออีกแค่ถ้าไป onsite 1รอบแล้วก็รอบ final อีก1รอบใครจะฝึกสามารถใช้ตัว Combo Plus Combo Plus เป็นอะไรพี่รักจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่เราสามารถเรียนรู้ออนไลน์ได้เองบวกกับมันจะมีอีกตัวหนึ่งคือ One Day Final Interview พี่รักจะบอกว่าเซตนี้ถูกเอามา merge กันแล้วจัดเป็น Special Price ราคาพิเศษใครจะไปอย่างน้อยๆคิดว่าตัวเองมีของแล้วเก่งแล้วลองมา role play การสัมภาษณ์สักนิดนึงเพื่อเตรียมความพร้อมของเราว่ารอบต่อไปถ้าผ่าน onsite ไปได้จะไปสู่รอบ final final ต้องเจอกรรมการ10คนอ่ะคุณจะเอาอยู่ไหมคุณต้องมาลองดูคำถามคำตอบกันว่าคุณกำลังจะตอบไปในทิศทางไหนเพราะจริงๆพี่ลักษณ์จะบอกว่า final interview มีคนตกเยอะมากนะใครที่ผ่านไปถึงรอบ final ไม่ต้องดีใจค่ะคนที่ไม่หาพี่ลักษณ์ไปตกรอบ final มาเยอะมากแปลว่าอะไรแปลว่าเขามาตกก่อนแล้วค่อยมาเรียนอันนี้แอดนะไม่แนะนำจริงๆคุณควรเรียนก่อนค่อยจะไปเข้า MT แล้วเข้าได้เพราะว่าอะไรเราต้องเตรียมตัวก่อนไม่ใช่ไปตกก่อนค่อยมาเตรียมเพราะปีนี้คุณจะไม่มีโอกาสรอบที่2นะเพราะว่าเขารับแค่ปีนี้แค่รุ่นเดียวมันไม่ได้จะบอกว่า ใครที่วิวชัด ใครที่บอกตัวเองไม่ค่อยมีปัญหา ใครที่คิดว่าตัวเองอีกนิดนึงก็ได้ ให้ใช้เป็นตัว Combo Plus เองก็คือไปเรียนออนไลน์ให้รู้ว่ากรรมการกำลังตามหาหรือต้องการอะไรในตัวผู้สมัคร จากนั้นค่อยมา role assessment การสัมภาษณ์สอนสดอีก 1 วันผ่าน Microsoft Teams ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเลือกเวอร์ชันไหน ส่วนถ้าใครบอกพี่ลักหนูตอนนี้มีอยู่ในมือหลายที่เป็น 5 ที่เลย เช่นอะไรบ้าง บางคนไปทูด้วยถูกปะบางคนไป Generali ค่ะ บางคนไป Minor ถูกปะมีแต่โครงการกลุ่ม 50K บวกอยู่ในมือ อันนี้แนะนำให้ all in จากคลาสสอนสด ซึ่งการ all in จะมีเรียน 7 day 7 day ตอนนี้กำลังจัด special price อยู่ ซึ่งก็จะบอกว่า 7 day ได้ฝึกเต็ม loop กว่ามาก แล้วคุณจะเก่งขึ้นจากการฝึกฝน เพราะฉะนั้นใครที่มีวิสัยทัศน์มีวิวที่ชัดเจน แล้วก็อยากที่จะมา up skill นะคะแล้ว